กลุ่มดาวเฮอร์คิวลิส ชื่อคุณศัพท์ เฮอร์คิวลิส ชื่อย่อ HER สัญลักษณ์ เฮอร์คิวลิส ไรเอเซชัน 17 ชั่วโมง เคลิเนชัน 30 องศา เนื้อที่ 1,225 ตารางองศา อันดับที่ 5 จำนวนดาวฤกษ์ 0 กลุ่มดาวเฮอร์คิวลิสเป็นกลุ่มดาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 5 ในกลุ่มดาว 88 กลุ่มที่รับรองโดยสหพันธ์ดาราศาสตร์สากล และเป็นหนึ่งในกลุ่มดาว 48 กลุ่มที่อยู่ในรายการของทอเลมี ชื่อของกลุ่มดาวมาจากชื่อของเฮอร์คิวลิสในเทพโรมัน ดาวที่สว่างที่สุดของกลุ่มดาวนี้คือดาวเบตาเฮอร์คิวลิสหรือโคไนฟอรอส ซึ่งดาวกลุ่มนี้ยังเป็นดาวที่เทพที่สุดของบนฟ้าอีกด้วย กลุ่มดาวเฮอร์คิวลิสมีรูปร่างคล้ายลักษณะภาษาอังกฤษตัว H อยู่ระหว่างกลุ่มดาวพิณและกลุ่มดาวมงกุฎ ดาวกลุ่มนี้เป็นสัญลักษณ์แทนผู้ชายล่ำสั้นแข็งแรงในกลุ่มดาวของเฮอร์คิวลิส มีจุดประกายดาวประกอบไปด้วยดาวฤกษ์ 50,000 ดวง ซึ่งอยู่ไกลจากโลกประมาณ 34,000 ปีแสง ในระหว่างละติจูด +90 องศาถึง -50 องศา มองเห็นได้ดีที่สุดในเวลา 21.00 น. ของเดือนกรกฎาคม ทำการสังเกตพบวงเวียนภิรมย์รักษ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต